ครับผมส่งผลงานครับ วันนี้ ที่อ่างบันไดมา มีเป็ดน้อยกับกาบด้วยดูเป็นฝูงเลยเห็นไหม ฝูงเลยครับผม มาส่งงานครับผมอันนี้แค่สามชั่วโมงเอ้ย ประมาณเออประมาณสองสามชั่วโมงครับ กลับละ ตัวเล็กๆไม่ซีเรียสมากครับผม ครับมีปลาช่อนด้วยนะดูดิ ตกได้ปลาช่อนด้วยเป็นไงเจ๋งป้าเจ๋งป้าเดี๋ยวดิ ช่วยตัวหน่อยสิ แต่ปล่อยมันครับผม ปลาช่อนมันตัวน้อยเกิน อ๋อ <coughs> นี่มีปลาช่อนด้วย เอาว่ะ นี่นี่นี่ปลาช่อนโอเคครับ เดี๋ยวทำการปล่อยมันครับผม ทำการปล่อยแล้ว ตัวมันเล็กเกิน ทำตัวใหญ่หลุด ทำประมาณสองสามโลหลุด นี่ครับ หมายดีอยู่ครับผม อ่ะ ทำการปล่อย เอ่อเขาเรียกว่าผู้แพ้ย่อมไม่ตายเสมอไปครับผม ชาตินี้กูปล่อยมึงชาติหน้ามึงปล่อยกูไป บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ ให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ